โดย
อึ๊บอืมหม้อหนึ่งเนาะ
โทย
แล้วก็จานเนาะจานหกใบจานมาใส่กินข้าวเด้อ
โดย
ใส่ข้าวเจ้ากินเนาะแล้วก็ถ้วย
โดย
ถ้วยหกใบเออ
หนึ่ง
ทับฟรีบ่แม่นจะให้ลูกกินข้าวหม้อได้ไดเนาะมีถ้วยมีบวงนะใส่ถ้วยใส่บวงเด้อเอ้ยเด้อ
ไอเอิงจะเตะ
โดยโดยโดย เออเอาในอีละเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
ฮะ จะส่งเงินให้พ่อ
โดยเบาลืมไม้บ่
โดย
เจ้าเรียนไปน้ำก้นบ่เมื่อกี้นี่
โดย
ฮอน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 อึ๊บโอ้โอเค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 เนาะแล้วก็ไก่
ของด้า
ต่อกันอีกบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่านั่งแดดร้อนอีกคือเก่าหน้า <laughs> ตาน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนได้อพี่น้องเด้อพบพบเจอกับบ่าวบุญ สาละวันอีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาพบพบเจอกันมาต่อกับเพื่อนน้องแก้วมณีบ่อนเกิดเหตุทะเลาะวิวาทตีกันเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยตามหาโตเล็กน้อยเมื่อวานนี่บ่เห็นอ่าผู้คนตีกันเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีทาง เอฟ ซี เพิ่นส่งมาบอกโอ้อยากมาอ่าซ้อมฝึกอยู่ค่ายมวยข่อยเด้อยู่ฝั่งไทยเพิ่นว่าโอ้ยนำหาบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอามาเป็นสะพานบุญต่อให้ครับพี่เย้าอยู่ฝั่งฝั่งไทยอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่เย้าเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะมาซื้อหม้อหนึ่งเนาะอ่าบวงจองพี่น้องเอ้ยหมักถั่วอ่าหมักแตงเนาะหมักนาวพี่น้องเอ้ยซาลาเปาหายิ้มเลยเจ้าของยิ้มนะซาลาเปาเนาะบวงเนาะถ้วยละจานพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเห็นเพิ่นกินข้าวเมื่อวานนี่โอ้ยกินข้าวหม้อเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยน้องแก้วมณีเพิ่นเนาะพร้อมด้วยหมักพริกพี่น้องเอ้ยแล้วก็นมอีกสองแพ็คเนาะอ่าซื้อให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะอืมหมักแตงก็มีพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่โอ้เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยอยู่ที่แม่เลยเห็นแต่เนาะโอ้เพิ่นออกมาแล้วเนาะเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคลงมาลงมาลงมาเอาเครื่องเด้อน้องแก้วมณีใช้เกิบนะใช้เกิบเออบ่ใช้เกิบแทงห่อนตีนอยู่อืมพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดี
สบายดี
โอ้ยฮ้อนหลายเนาะ
สบายด
โดย
สีบายดีใช้เกิบงามบ่ เอ้ยไปเต้นดองมาบ่แลงอาบน้ำเด้อ ถ้าว่าบ่อาบน้ำไปเต้นดองบ่ได้ได้ยินบ่
โดย
อ่า เพิ่นบ่ให้เขาไปงานดองอะไรเพิ่นหมิ่นข้าวเด้อ
โดย
โอเคบ่
โดย
โอเค
โอเค
อ่า <laughs> โดยโดยโดย เอาซะเนาะมีเครื่องมาให้เจ้าเติมมื้อนี้เด้อ
โดย
ถ้วยบ่วง หม้อแหกแต่กระโปะมีเบิดนี่เนาะมักนาวนี่ อ๋อซื้อให้เป็นโลเลยบ่บุญเฮ็ดให้
โดย
<laughs> กินบ่เบิดก็แบ่งพี่แบ่งน้องเด้อ
โดย
เออเป็นจั่งใดเนาะ เอาเอาเอาใส่ถุง อ่าก่อน ไปเข้าไปนั่งอยู่ ตะลุมตารางก่อนไปอ่าเอาถือเอาเอ้ยถือเอานี่ เอ้ยถือเอาเออถือเอาเครื่องเจ้านี่ อืม ไปไปไว้ก่อน
ซอยแน่ป้าเอ้ยทำไม
ฮะ
ซอยแน่
อ้าวขายหน่อไม้ แม่น้องซังนี่
น้องกุ้งนาง
แม่น้องนาง
โดย
โอ้ยอึบโอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ขายได้นะเอ้ย
ทงชาวพัน
ถุงชาวพัน
โดย
โอ้โหนี่บ่เฮือนเจ้านะ
โดย
ยังบ่เตียงบ่ลี่เฮ็ดให้นี่บ่
โดย
เออ ไปหามาเองบ่เอ้ย
โดย
อืมสบายดีพี่น้องแน่
สบายดี
น้ำก็แบบสบาย
ลูกสาวบ่นี่
โดย
สบายดีล่ะ
Aku terus aku
โอ้ย ขายถุงได้ใดก็
aku tahu ya
ทงสาวพัน
ya kekoran deh.
ถุงชาวพัน เนาะ อืม
Nang nang nang
เอาขอบคุญให้ห้าสิบเลย
nang sawa.
จ้าขอบใจละลายเด้อ
อ่าโดยโดยโดยโอ้หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่เนาะ
โดย
โอเคโอเคเนาะขอบใจหลายสู้ๆ
จ้าขอบใจเด้อ
โดย อ่ะพี่น้องกันเนาะ อ่ามีแต่หน่อไม้หน่อมัน เนาะ
Anh cả dâu của
อึบยำนี่
anh cả dâu.
ก็ได้เลี้ยงชีพให้กับ ชาวบ้าน
Không mà giờ cái sao á?
เมืองสิ โปนพี่น้องเลยเนาะ
Chẳng có.
โอ้ยมาลบแดดก่อนจักบาทเนาะ อืม อะไรน้องแก้ว ฮะ กินข้าวแล้ววะ
ยัง
ยังอยู่
โดย
คือบ่กิน
กินที่คิวบุญ
ฮะ
กูบุญชอยดอก
กินอยู่กับปุ่นชาวดอง
โดย
สิไปกินอยู่พุ่นบ่
โดย
โอ้เพิ่นยังบ่ได้ย่อส่ำใด <laughs>
บ่ได้ยอ
อืม เพิ่นยังบ่ได้ย่อข้าวย่อน้ำอยู่ใด
เขา
เนาะ
เขา เขา
อืม
เด็กน้อยเอากินกินน้ำกัน
บ่ เออเดี๋ยวมาบุญเบิ่งเครื่องก่อนซื้อครบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มีหม้อหนึ่งหนึ่งใบเนาะ
โดย
มีแล้วหม้อหนึ่ง จาน
ยัง
เนาะ
หมอ
จานตัวนี้
หมอเอ็ดอาหารนี้
หม้อเฮ็ดหม้อหนึ่งข้าว อ่ามีหม้อหนึ่งเด้อ
โดย
ปึ๊บ อืมหม้อหนึ่ง เนาะ
โทย
แล้วก็ จานเนาะจานหกใบ
โดย
จานมาใส่กินข้าวเด้อ
โดย
ใส่ข้าวเจ้ากินเนาะ แล้วก็ ถ้วย
โดย
ถ้วยหกใบ เออ
หนึ่ง
ทับฟรี ทับทับพีเนาะ
โดย
ตัวบวงจองพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หนึ่งอันเออ <laughs> บวงอยู่ใช้บวง บวงลืมซื้อบ่บวงเมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้อ๋อเด้บวง นี่ อยู่เฮือนเจ้าก็มีอยู่บ่เอ่ย
บ่มี
มีบ่หลายบ่ บ่มีเลยบ่
บ่ ได้ปื้อเลยหนึ่ง
เออ เอาเอาไว้เนาะ
โดย
อืม
แม่
ซาลาเปาเดี๋ยวซาลาเปา น้องแก้วเคยกินบ่ซาลาเปา
อ่า
น้องแก้ว นี่ซาลาเปา
กิน
กินอยู่บ่
ด้วย
อืม
อ่าบุงกะกาวิ
เด้อ ซาลาเปา หมักแตงบัดนี้ นี่หมักแตงก็มี
แป้งสองแทะ
นี่หมักแตงเด้อ
แป้งสองแทะ
โดย
อ่า
บวงสองแทะ
ถั่วก็มี นี่หมักถั่วฝักยาว
โดย
ครบเลยนี่หมักพริกนี่ อ่า
เป็น ดอกพริกแหละ
พริกก็มี พริกสดหมักนาว
โดย
นี่หมักนาว ครบหมักนาวนี่ เออพี่น้องเอ้ย จึ๊บ
อ้า
อืม ได้โทรมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่า
กระเป๋าแล้วนะ
แล้วก็นมเนาะ นมสองแพ็คอ่ะน้องนางไอ้น้อง แก้วถูนิ้วนมมือก่อนนมมือเอา
ใจ
เออเอาเอาไว้เด้อ ครบบาทนี่เนาะ อ่า มันก่อนพี่น้องเลย
ใจเลยล่ะ
เพราะว่าในใครแบ่งให้หมู่อยู่บ่แล้วว่ากินเองนำแน่
หนึ่งสองสามสี่
แปลงแล้ว
เพราะว่ากินบ่ทันเนี่ยมันเน่าได้ไข่อะเนาะ อืม
เงาทิ่ม
อืม
เนาที่
เออเดี๋ยวบ่บุญสิเบิ่งไล่ไล่เบิ่งเงินก่อน ว่ามันเหลือเท่าใด
โดย
ก็จะเอาเงินไว้ให้เจ้าเด้อ
โดย
อืม
บ่เอาไปยุบบ่ละเหือนได้ปะ
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็ เงินทั้งหมดทั้งมวลบ่บุญซื้อเรือเนาะ
โดย
เหลือจากซื้อเครื่องซื้อของเด้อ
โดย
สิเอาไว้ให้เจ้า ไว้ซื้อ ในอยู่ในกินให้ลูกเด้อ
โดย
อ่า ซื้ออาหารการกินเนาะ
โดย
แล้วก็ให้เจ้าบริบัติ น้องแก้วแก้วมณีเด้อ
โดย
อาบน้ำอาบในหมวยเพิ่นสกปรกหลายเด้อขี้คงขี้ไคลก็หุออกเด้อให้มันสะอาดสะอ้านเด้อ
โดย
บ่ต้องคิดหยังหลายนำผัวน่ะเด้อ
โดย
อ่าให้คิดแต่นำลูกเจ้านี่แหละเนาะ
โดย
อ่า
ปะโอกัน
เวลากินข้าวกินน้ำก็ให้ใช้ถ้วยใช้บ่วงเลยเด้อ
โดย
บ่แม่นสิให้ลูกกินข้าวหม้อได้ไดเนาะมีถ้วยมีบ่วงน่ะใช้ถ้วยใช้บ่วงเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
ให้เออจะเตะ
โดยโดยโดย อ่าเอาในอีละเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
นะ ขอบใจ
ขอบใจป้าเยา
ใจป่าเย้า
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ให้เพิ่นอยู่ไม่แห้งให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงสาธุ
โดยเอาเอ้ยเอาเอาไว้ นะอืม เก็บไว้เด้อ โดยโดยโดยพี่น้องเนาะ
มันกูมูใจ
ฮะพอบุญสิไปต่อบัดนี้สิไปต่อเฮือนน้องสุดาบัดนี้เนาะ
โดย
ไปเบิ่งธนากรพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีทั้ง อ่าแม่วิมุลทางนั้นฝาก เครื่องฝากของมาให้อีกพี่น้องเนาะไปจ้ะเฮาไปก่อนนะเสยเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อสบายดีเด้อ
โดยสบายด
บ๊ายบาย
โดี ยบ๊ายบาย
สบายดี
ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแหงต่อไปร่ำรวยสาธุ
สบายดีโดย สาธุ
ก็จะ
ไปพี่น้องต่อกันอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ อ่าพี่เครื่องอยู่ของกิน
คือ
ข้าวสารอาหารแห้งน้ำสามแพ็ค
ชียาวกุดอันอัน
ไปต่อที่เฮือน
อัน
อ่าน้อง
อยากกุดฉันจะเป็นยันบ้านนั่นก็
สุดาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดียวก็
ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่พี่น้องมีน้ำกับข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้เพิ่นอีกเนาะ
เบิ้ล อัน เกี่ยวลวกเดียว ที่นั่งก็
ไปพี่น้องพบพบพอกันอยู่เฮือนเพิ่นพุ่นแหละเนาะโดย
อีติกยัก อันเบิ้ลเอา
ฮะ
จะส่งเงินให้พ่อ
โดยเบาลืมไม้บ่
โดย
เจ้าเรียนไปน้ำก้นบ่เมื่อกี้นี่
โดย
อืมเมื่อยหอบมาเลยเนาะ
เขาอุ่น
หึ
เขาอุ่นพอเขาไปเฮินเช้า
เจ้าว่าข่อยไปไส
เขารู้จักว่าจะเอาที่พี่
เจ้าเรียนตามก้นข่อยบ่
โดย
เสียไปขึ้นข่อย ถ้าว่าเจ้าไปบ่เห็นข่อยเจ้าจะเอาไว้ไส
เป็นเฮิน
เอาไว้ในเฮือน
โดย
เก็บไว้ให้บัดบาบุญมาจะเอาให้บ่
โดย
โอ้ขอบใจหลายเด้อ
โดย
โอ้ยถ้าบ่ได้เจ้านี่ก็ โอ้ไปละบ๊ายบาย ขอบใจน้องแก้ววันนี้พี่น้องบ่บุญลืมไหมโอ้ยไปลืมตัวนี้ซ้ำ อ่าไป ไปไถนาลืมควายได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยหนีไปในครอบครัวละมากเลย เนาะ แล่นมาฮอดเฮือนน้อง สุดาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องสุดาบ่อยู่บาดนี้โอ้ยไปโรงเรียน ยังบ่มาอยู่ว่าซั่น อ้าย เฮ็ดจั่งใดสบาดนี่พี่น้องเอ้ย อืม น้องสุดาบ่อยู่ซ้ำ น้องสุดาบ่อยู่ซ้ำบัดนี้พี่น้อง แม่เราก็บ่อยู่บ่ แม่ก็บ่อยู่บ่ เออ เอาพี่เจ้านะเจ้าจะไปไส เอาพี่ก่อน น้องสไลด์พี่น้องเอ้ยโอ้ย ผมมีคนอยู่เฮือนเลย สบายดีน้องสไลด์ มาอยู่เฮือนใหม่แล้วเนาะ
โดยสบายดี
ไปไหน อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
โดย
โอ้
ไปดีไหม
ย ตอนนี้มันสิบสองโมงครึ่งก็ได้ยังบ่มาอยู่เนาะ
ปกติสิบเอ็ดโมงกันเราก็มา
อืม
มื้อนี้ยันหลับบ่ได้เมื่อเลยตอนแรกเพิ่นบ่จัก
ป่าตอนแรกมาบุญกับบ่อยู่ซ้ำเรากินข้าวอยู่โรงเรียนเลยนะนี่เนาะ
โดยเราถือข่าวแต่เฮือนนี่
โอ้เราถือข้าวที่เฮือนไป
โดย
อืมได้สบายนี่ โอ้มีข้าว
ว่าสิไปเบิ่งเขาเจ็บว่ารถรถตาม
รถตำ
โดย
รถตำไผ
ในเฮือนพนันผัวผัวสาวพร
ผัวสะพร
โดย
ผัวสะพรนอนหนาวนี่บ่
โดยนั่นแหละเฮือนตุก
รถตำ ตำอยู่ไสกันนะ
ได้ยินเขาว่าเขาตำรถ ตำรถง่ายกับบ่ได้เจ็บปานใด
อื
บัตร
ม
ก็ว่าไปจอบเบิ่ง
อืม โดยโดยโดย คือนั่นนี่บ่าวบุญสิมาหาน้องอ่าสุดาน่ะบ่าวบุญมีแม่ทั้งวิมลนั่นแหละที่เคยซอยเพิ่นน่ะ
โดย โดย
เพิ่นฝากมานำมาบุญให้ซื้อ แนวอยู่แนวกิน
โดย
ซื้อไก่ซื้อ หลายอย่างอยู่
โดย
แม่ก็บ่อยู่บ่
แม่ย่าไปแล้วไปหาควาย
ฮะบ่มีไผอยู่เรือนเลยเนาะ
โดย
บ่าวบุญสิฝากไว้นำเจ้าน่ะได้บ่
ได้
อืม เพราะมันมีหลายอย่างอยู่เนาะ
โดย
มามาจะมานำบ่าวบุญเนี่ยอยู่หลังรถไป อ่า คนที่จะฝากนำ สาวสไลด์เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ อ่า
อาทิลาทิ
นี่มีหมากแอปเปิ้ล นะเอาไปก่อนเดี๋ยววุ้นสิบอกกำลัง เนาะ หลายอย่างอยู่นี่ไก่ก็มีโอ้ถึกแดดหนาวมีตู้เย็นบ่
บ่มี
ตายมีแต่ว่าเอือบเกลือเอือบยังไหวเด้อ
โดย
อ่า ใช้ไปใช้เพื่อนผู้บ่ฝากกันเจ้าเนาะ
โดยขึ้นแหละ
เออไปแต่จะมาเอาน้ำอีก ข้าวสารซาวโล
อาทิ
อืม โอเคไปไปเอาน้ำอีกไป เอาน้ำอีกสามแพ็คไป ฮ้อนฮ้อนไปนั่งเลย พอดีบุญสิเดินทางเมื่อนั่นนะเนาะก็เลย อ่า บ่ทันเนาะ มันไปเวียกทางลงจันทร์อีกจันทร์ก็มีรายเวียกอยู่ อ้าว อึบ ไป โอ้เสียงเพลงตุ่มๆงานดอง
ปาดา ดามันทำอะไรอยู่
ฮ้อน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  อึ๊บ โอ้ โอเค โอเคโอเคโอเค อืม ฮู้ บ่อยากให้เพิ่นกินน้ำ อ่าบ่สะอาดปานใดเนาะให้เพิ่นกินน้ำสะอาด ที่บ่ตูนมามอบให้ตอนนั้นยังบ่
หมดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ เรากินผู้เดียวบ่
ผู้เดียวเล่า
เอ่อ ขอให้เรากินผู้เดียวก่อนซะเพราะว่าเราเป็นคนป่วยเนาะ เป็นโรคป่วยอยู่ให้เรากินอันนี้ก่อนเนาะ ให้มันสะอาดไว้แล้วก็หมากแอปเปิ้ลเด้อ
โดย
หมากแอปเปิ้ลนี่ เนาะ อ่า แล้วก็ขนม เนาะ แล้วก็ ไก่
ของด้า
ไก่เด้อ
โดย
แล้วก็ปิ้งนี่ ปิ้งปลา ปิ้งปลาปิ้งไก่ อ่าข้าวสารอีกยี่สิบโล คอยให้น้องสุดาเพิ่นเด้อ
โดย
น้องสุดาเพิ่นบ่อยู่ซ้ำเนาะไปเรียนเนาะเพิ่นไปเรียนตลอดเลยบ่
เรียนตลอด
อืม
ตอนแรกแหละบางเทื่อสำเนียงทันมา
แสดงว่าเรา
ปกติแล้วมา
แสดงว่าอาการเจ็บเราน่ะไคแน่แล้วเนาะ
โดยแค่ๆได้เราเป็นยา
อืม โดยโดยโดย เอา ข้าวสารยี่สิบโลซื้อไก่หนึ่งโต ปิ้งปลาปะวุ้นให้สองโตเลยปิ้งปลาปิ้งไก่แล้วก็ขนมเนาะน้ำดื่มสามแพ็คหมากแอปเปิ้ลสองกิโล อ่าเอาไว้ให้เพิ่นเด้อ อ่าไว้
โดย
ว่าเพิ่นมาฝากบอกให้เพิ่นแหน่เด้อสิได้บ่เห็นเพิ่นซ้ำเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
ไปเรียน
อืม เดี๋ยวฉันเนาะพระบุญก็ฝากเมื่อขอโทษขออภัยนำ อ่าแม่เพิ่นนำหลายพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็เจ้าเป็นน้าสาวบ่
โดยน้าสาวเรา
เป็นน้าสาวลาวเนาะ
โดย
อืม เป็นน้าสาวลาว โอเคโอเค อ่า เอาไว้ก่อนเนาะมีแต่มื้อหน้าจะมาเยี่ยมยามเพิ่นใหม่
โดย
ไอ้เรื่องยาเรื่องหยังเพิ่นกินตลอดอยู่บ่
กินตลอด
อืม
ให้เรากินตลอดแนะนำให้เรากิน
อืมๆๆ
เราบ่ฮู้
โดยๆ อ่ะจั่งใดก็แล้วแต่เนาะก็ให้ เบิ่งกันนั่นแหละเนาะญาติพี่น้องกันเนาะ
โดย
มีแต่ว่าบุญรบกวนเจ้าฝากไว้ให้แหน่เด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
อ่า ขนมก็แกะไว้ให้ลูกกินนำแหน่ลูกอยากก็เด้อมีแต่แบ่งให้น้องๆสไลด์เนาะไอ้น้อง
โดย
อ่าสุดาเพิ่นนำแหน่เนาะ
โดย
โดย <laughs> คือว่านอนจักมื้อละเรือนเจ้านี่
ได้ทิศหนึ่งแหละ
ในที่หนึ่งแล้วขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อืม โดยโดย
ขึ้นมื้อวันพุธมื้อนี้ก็มื้อวันพุธได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ได้ที่หนึ่งแล้วเนาะครบแล้วเนาะอ่าดีใจนำหลายเด้อ
โดย
อ่าได้อยู่เฮือนใหม่แหละเนาะทางบ่าวเตียงยังบ่ได้มายามเนาะ
โดยยัง
อืมถ้าฟังเบิ่งคนค่าเวียกค่างานแล้วเวียกงานเพิ่นสิขึ้นมาอยู่ดอกเนาะ
โดย
โดยไปจ้าบ่าวบุญเมื่อก่อนเด้อเสยเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยโดย
โดย
ขอบใจเด้อขอบใจแทนน้องสุขสดาเด้อ
โดย
ที่ช่วยเหลือน้องสุขสดาแล้วก็ของกินของยากทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะขอขอบมกขอบใจแทนน้องนำเด้อ
โดย
ความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีขอให้ร่ำให้รวยเด้อขอให้ถูกหวยรวยเงิน
โดย
ที่เบิ่งแยงลูกหลานของข้าน้อยก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อสาธุ
สาธุเนาะไปก่อนเนาะมื้อหน้าสิมาเยี่ยมยามใหม่
โดย
<laughs> อ่าสู้ๆเด้อเจ้าก็เด้อ
โดยขอบใจ
โดยเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็จะได้ขอเดินทางก่อนเนาะเพราะว่าระยะทางยังอีกไกลแล้วก็ไปเวียกทางอื่นนำแน่เนาะจังได๋ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางแม่วิมลเนาะแล้วก็ทางพี่เยาสำหรับครอบครัวน้องแก้วมานี่แล้วก็ทางอ่าแม่วิมลครอบครัวน้องสุดาเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ซ้ำเด้อแม่เด้อเนาะเพิ่นอ่าไปเรียนเนาะอ่ามื้อแลงผู้เพิ่นมาพี่น้องเพิ่นไปกินข้าวอยู่โรงเรียนเลยเนาะโดยไปซะขอบคุณก็จะได้ขอลาพี่ลาน้องลา เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเข้ามาอ่าชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อมาตลอดเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณหลายๆเนาะไปคลิปนี้พอกันคลิปหน้าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ